สำหรับวันนี้นะครับเราจะพาท่านผู้ชมครับมารู้จักอีกหนึ่งตัวแรงครับทีมจ้อยลาดพร้าวครับ โอ้แน่นอนครับไม่ธรรมดาแน่นอนครับสำหรับดีกรีแชมป์ล่าสุดครับในรายการแข่งขัน NGO ครับระยะทาง 201 เมตรพิกัดเวลา 6.091 ครับแน่นอนครับหน้าตาหล่อเหลาครับสำหรับช่างจ้อยครับ วัยรุ่นไฟแรงครับอีกหนึ่งช่างไทยที่น่าจับตามองครับ มาในส่วนของเครื่องยนต์นะครับแน่นอนทำการปรับแต่งและ modify ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของเรื่องเกียร์ ข้อเหวี่ยงเสื้อสูบครับที่ใส่เสื้อสูบ CNC ครับสร้างขึ้นมาพิเศษฝาสูบครับปรับเปลี่ยนใส่ฝาสูบ CBR ขนาด 4 วาล์ว พร้อมทั้งทำการปรับแต่งและ modify ในส่วนของเรือนลิ้นเร่งครับ เราปรับเปลี่ยนขยายครับใส่เรือน CRF 450 ครับขนาด 46 มิลพร้อมทั้งเสริมหัวฉีด 1,800 ซีซี ท่อสูตรครับเลือกใช้ท่อสูตรสแตนเลสครับปลายท่อ Kevlar นะครับจากแดงสาย 4 ในส่วนของการควบคุมระบบการทำงานด้วยกล่อง Stand Alone จาก API จูนโดยข้าวฟ่างกล่องซิ่ง and เต้าหู้ 8 ริ้ว ในส่วนของชุด Regulator นะครับหรือระบบน้ำมันนะครับ ถังน้ำมันครับปรับเปลี่ยนใส่ถังน้ำมันอลูมิเนียมเสริมด้วยปั๊มติ๊ก ฟังชัดๆนะครับ Honda Jazz ครับ เป็นตัวถ่ายทอดแรงดันน้ำมันครับเข้าสู่ Regulator นะครับพร้อมชุดสายถักนะครับเสริมด้วยนะครับคอยจุดระเบิด MSD ในส่วนของระบบเบรกครับหยิบยกระบบเบรก Brembo Racing ปั๊มบนครับใช้เป็นปั๊มลอยครับ Brembo Racing โลโก้แดง คาลิเปอร์ล่างนะครับ Brembo Racing ขนาด4ลูกสูบหรือที่เรียกติดปากครับแมงสาบครับโช้คอัพหลังครับ สยบความหนึบนะครับด้วยโช้คอัพแกสซี่ โอเคครับเป็นอันเสร็จสิ้นครับสำหรับตัวแรงตัวโหดจากทางจ้อยลาดพร้าว